ชมกันต่อครับคุณผู้ชมครับวอลเลย์บอลเวิลด์กรังด์ปรีซ์สนามที่ 3 นัดสุดท้ายครับ บราซิลนั้นไปรอบสุดท้ายแน่นอนอยู่แล้วนะครับในฐานะทีมอันดับ1ครับ23 แต้ม แต่ว่าวันนี้พวกเขาลงเล่นเขาก็ใช้ชุดใหญ่เลยนะฮะเล่นกับทีมไทย ทั้งมือเซตมือตบ เซตแรกใช้เวลา 23 นาทีครับชนะไทยไป 25-15 นะครับ
พูดง่ายๆว่าใช้ชุดที่ดีที่สุดนะครับ
ใช่ครับเขาใช้ชุดที่ที่สุดเลยนะฮะ เขาไม่ได้ว่าเขาเข้ารอบไปแล้วเขาจะมา เอาใจหรืออะไรนะฮะเขาเล่นเต็มที่ครับ เราก็ได้สู้อย่างเต็มที่แน่นอน อ่ะเราตั้งเป้าไว้ที่ 20 แต้มครับคุณผู้ชมสู้กันในเซตที่ 2 ครับ ผู้ตัดสินชาวเม็กซิโกนะครับลุยส์มาเซียส เสิร์ฟแรกของทัดดาว ลินส์นะได้เปิดยากนิดนึง มันฉลับตะข่ายฉลับบล็อกครับ
ครับเป็นบีหลังครับของเชลล่าครับ
ฉลับน่าจะปลื้มจิตนะฮะ
ตีแล้วปีนตะข่ายเล็กน้อย
ครับแล้วก็ลงด้วยครับ แต้มแรกเป็นของบราซิลนะครับ ฟาเบียนาอยู่ข้างหน้านะครับไทซ่าครับเสิร์ฟ เปิดได้ครับเอาละครับนุสลา นี่ครับอาจารย์ครับมาริกานี่ ในสนามที่3นี่ทุกแมตช์เลยนะฮะ
ครับ
ทำแต้มเน้นๆครับอาจารย์ครับ
ครับร่างกายเริ่มดีครับนอกจากตีคัสเอาเก่งแล้วเนี่ยถ้ามีโอกาสเหลือดูเดียวช่องว่างๆนี่
ครับ โดน
อัดไม่เหลือครับ
ครับ
ไม่เหลือ
ลงไปเสิร์ฟเองครับมาริกากันทอง ลินส์ได้ตั้งแล้วนะครับทางนี้โอ้ 2-1ครับบราซิลนำ
ครับมีหลังครับ
ครับ
ของเชลล่า
เชลล่านี่คือตำแหน่งเขาคือ opposite นะฮะตัวตบ
ครับ บางคนสงสัยว่าตำแหน่ง opposite มันอยู่ตรงไหนคือตำแหน่งที่ตรงข้ามกับเซตเตอร์ครับ
คืออยู่ตรงไหนครับอาจารย์ครับ ครับตรงข้ามกับเซตเตอร์นะตรงข้ามกับมือเซตนะฮะ เชลล่าครับในวัย31 ปีนะฮะเล่นมันนานครับ เสิร์ฟดีกังหาครับโอ้โหพุ่ง อ้าวบล็อก ออกนะฮะ บล็อกออกครับ เราก็นึกว่าลงครับ2 เท่าครับ
เราต้องเล่นไม้นี่นะครับ
ตีทัชตีอะไรบล็อกไปให้ออกไปนะให้เสียจังหวะไปครับจะตีเอาลงนี่ยากนะ
ครับ ก็นอกจากมีช่องว่างหรือว่าหลอกได้ล้นๆนะครับ
ใช่ครับ อุกกับบล็อกเขายืนชิดเลยนะอาจารย์แล้วไหลหลังเขาแถลบบล็อกเรานี่ครับฟาเบียน่า
ครับไหลหลังสั้นครับ
ก็เกี่ยวได้นะ ตอนมาแต่มันออก 3-2 ครับบราซิล ตาลายครับเซตที่แล้วเสิร์ฟดีมากครับ7แต้มเอ้านี่ดูที่ครับมีพลิกอีกโอ้โห ฝีมือแล้วยังมีดวงโดนเปล่าครับมาเอามาอย่างได้ครับเขาต้องทันเดอร์ฉลับตะข่าย ต้องแก้สู้กัน นี่ครับไปหลังนี่ครับโอ้โหเราใช้จังหวะความเร็วครับเราใช้จังหวะการฉวยโอกาสครับโอ้โหเยี่ยมครับ นี่ครับ
ครับ มีการหยอดด้วยปลายนิ้วนะครับ
น้องตกใจเหมือนกันนะโดนเลยครับ เสียงเชียร์ดังครับ3 เท่าลิเบโร่เขาเสียแต้มบ่อยนะ
เปิดตำราไม่ทันแล้วครับตัวลูกที่ ถูกซ้อนคัดมา
ครับ ตั้งมือเดียวหยอดเอาแล้วครับเราลองได้ อันเดอร์ ต้องแก้ไขครับ ลินมาทางนี้ครับ บล็อกออกครับเชล่า
ครับลุกจากแดนหลังนะครับแดนหลังได้วิ่ง2ลายนะครับ มีเฟกาลายแล้วก็ เชลล่า
ครับ
ตำแหน่งที่1กับตำแหน่งที่6นะครับ
4-3ครับบราซิลนำฟาเบียนาเสิร์ฟครับมีสูงเมตร93เซนติเมตรครับฟาเบียนา เสิร์ฟดีทุกคนครับบราซิล ลุกจากด้านหลังโอ้โห มีไทซ่ายืนอยู่ สูงเกือบ2 เมตรนะฮะไทซ่านี่
โอ้ครับเจอสี่มือครับที่เราบอก
ว่าแต่เราตีไม่ข้ามนะฮะตีที่ขอบบนนะครับ
ไม่ข้ามนะ ไม่ข้าม
ทีมจิตพักนะครับ
ดูดเกลือแร่บ้างครับเพิ่มจิตเดี๋ยวลงไปใหม่
ฟาเบียนาครับ เสิร์ฟต่อ5-3ครับบราซิลนำ เล่นบอลเร็วโอ้ยตรงนี้เราต้องแก้ครับ ต้อง ลงอะครับโอ้โห เหมือนจะออกครับ
ลงมาตีลูกนี้นะครับแต่ว่ากระแทกบล็อกให้กระเด็นออกข้างสนามนะครับ
โอ้โหหลบแต่ลงนะฮะลงเยอะครับ เสิร์ฟต่อครับ 6-3 ครับ ส่วนใหญ่เขามาเสิร์ฟนี่แต่ละคนต้องมีแต้มติดมือคนละ1ละ2นะฮะ เราเปิดบอลแรกไม่ดีครับไม่ดีก็ลิ้นซื้อบล็อกอ้าวขุดได้ครับ ปิยนุชขุดขึ้นมาแล้ว ยังอยู่ครับเชล่า ต้องแก้ครับเชล่า ทัดดาวนุสลาไปทางนู้นครับตีฉลับ ลินเปิดครับแล้วไทซ่าเซต เขาหยอดเอ้าโอ้โหจังหวะเสียครับ
จังหวะที่ปิยนุชเนี่ยเข้าไปพุ่งเข้าไปรับนะครับแต่ว่า แหมบล็อกด้านหน้าสะกิดบอลครับ
ครับอีกแล้วครับชาร์จครับ
แหมออนมาสะกิด
จังหวะ
วีนุชเลยเสียจังหวะครับ
ปฏิกิริยานะฮะก็ต้อง ว่ากันไม่ได้ครับแบบนี้7-3ครับ มีคนเดียว4แต้มเลยนะฮะฟาเบียนา เสิร์ฟดีอีกแล้วครับ นุสลาทางนี้ครับโดนบ้างครับโอ้โหเราอยากได้แต้มแบบนี้ครับออนมาครับ4-7ครับ
ครับเป็นจังหวะสั้นวีทับหน้าครับ
ก็แต่ว่าเราเล่นอย่างนี้เราได้แต้มนะอาจารย์
ครับ
กับเซตที่แล้ว
แต่ต้องนานๆเล่นทีแล้วก็
จับบ่อยๆไม่ได้
บ่อยๆเขาก็จับ
นุสลาเสิร์ฟครับ เปิดได้ครับลินส์ อ้าวเขาเสียจังหวะป้าเราจะเล่นฉวยโอกาสเอ้าเอาได้ไปแล้วนะ double นะ